ไปไปทุกคนมื้อนี้จะพาไปหาลอกินอย่างแซ่บๆอยู่ที่ถนนคนเดินศาลหลักเมืองจังหวัดอุดร บอกเลยว่าคนนี้หลายคักหลายแน่ห้านของกินนี่อุ้ยยาวเหยียดเลียนซาบลามาฮอดกระจัดเป็นไก่ทอดวิ่งแซบโดนัทกุ้งทอดไปสะก่อนเลย อันละ10 บาท 12 บาท ซื้อกินแล้วก็แล้วไปเด้อห้ามไล่เป็นเงินกีบคืนได้ทุกคนย่างต่อมาอีกหน่อยหนึงกับมาเจอกับห้านนี้น่าจะแม่นกุ้ยช่ายลุยสวนนี่แหละทุกคนบ่จื้อว่าซื้อหยังมันคล้ายๆคือยอขาวบ้านเฮานี่นะแต่ก็จะมีไส้กุ้งไส้ปูอัด อันหนึ่ง10 บาท จัดไป 2 อันเอามาลองซิมเบิงซื้อๆจะซื้อหลายก็บ่ได้ ยังมีอีกหลายห้านอยู่ทุกคน ต้องไปต่อต้องไปต่อย่างไปอีกจังหน่อยก็ไปพ้อกับห้านขายหมักไม้ถุงละ20 บาท มีแต่แนวถึกๆทุกคนเป็นตาแซ่บอีกได้หั่นน่ะซูชิคำละ10 บาท20 บาทอุ้ยละลานตะก้านตา เห็นหม้อน้ำแจวลูกชิ้นแล้วก็เป็นตาอยากคุยขนาด ไข่นกกระทาปิ้งก็มี แต่ก็แวะมาจัดจิ้งหรีดทอดกับด้วงทอด จานหนึ่ง20 บาท จัดไป2จานก็40ได้แล้วเพิ่นก็จะมาใส่ซอสใส่พริกไทยให้ เป็นตะมันเป็นตะนัวคักทุกคนเอ้ย ไปงานบุญบ้านใดนี่เห็นแมงไม่ทอดบ่ได้เป็นต้องได้จัดล้อย่างไปอีกไกลเติบกับไปพ้อกับห้านเกิบห้านนี้ มีคู่ละ80คู่ละ100น้องสาวกับเจ้ก็พากันลุยว่าซั่นไอ้เฮาก็เลือกเอาคู่สีดำแต่เสือกบ่มีไส้เลยได้สีขาวมาแทน มันนุ่มดีทุกคน2คู่200 บาท บาทนี้ก็ย่างต่อไป ไปเห็นห้านยำเป็นตะแซมแฮงบ่ได้กินได้ดมก็มีแฮงห้านหมูปิ้งก็มีกระเพาะปลาก็เป็นตะแซบเป็นตะแซบแต่ก็อดใจไว้ก่อนแป๊บหนึ่งก็ย่างมาฮอดสี่แยก เห็นนักห้องเปิดหมวกข้างถนนก็เลยแวะเติมกำลังใจไป20 บาท แล้วก็ย่างต่อไปแยกที่สองหาก็ได้เครื่องทางยังอีกสองแยกทุกคนเอ้ยย่างป่านบุญทะหลวงพุละมื้อนี้นะมาพ่อส่งห้านนี่โตละ40 บาท แพ้นาดีก็เลยจัดไป2โต80ออกจากห้านส่งก็แวะมาลองซิมเมี่ยงเบิงไม้ละ10 บาทรสชาติส้มๆมันหวานหอมสมุนไพรจัดไป2ไม้20 บาท แล้วก็จัดส่งขาสั้นไปอีก2โต130 บาท บาทนี้ย่างมาฮอดแยกที่3ก็ไปจ้าเอกับทอดหนังไก่ห้านนี้กินหอมหอมๆก็เลยแวะจัดไป3ถุง50 บาท ปิ้งกุ้งลวกหอยก็เป็นตาแซบตาแซบแต่ก็อดใจไว้ไปฮอดแยกที่4บ่ได้ซื้อหยังก็เลยย่างกลับมาพ้อกับวงดนตรีคนพิการเจก็เลยเติมกำลังใจไปให้อีก 20 บาทย่างกลับออกมาจนสุดทางกับมาพ้อกับสร้างเจดีใจได้เจอหมู่ก็เลยซื้ออ้อยเลี้ยงไป 50 บาท น้องสร้างก็เป็นตาฮักเป็นตาฮักไอ้เฮาก็ทั้งอยากอยู่ใกล้แน่ทั้งย่านแน่ย่านน้องเหยียบงานนี้ทั้งเมื่อยทั้งม่วนทั้งอิ่มท้องและก็อิ่มบุญ มีโอกาสก็พากันไปเลาะเบิ่งเด้อเพิ่นเปิดเฉพาะศุกร์กับเสาร์เท่านั้น